ชิงช้าสวรรค์ค่ะ กับช่วงนี้นะคะโอ้โหบางกอก
โอ้โหบางกอก
ตอนนี้นะคะบรรยากาศการแข่งขันรอบ Champ of the Champ ปีที่ 5 ค่ะ วันนี้แข่งขันกันเนี่ยเป็นรอบเพลงช้าค่ะเพราะว่ากติกาเราแข่งถึง
โอ้โห
3 เพลงด้วยกัน
ครับผม
เพลงช้า เพลงเร็วเพลงถนัด
และก็เพลงถนัดแต่ว่าสัปดาห์นี้เป็นรอบเพลงช้าเข้าสตูแทบไม่ได้ครับคุณผู้ชม
อ้าวทำไมเขาไม่เปิดเหรอ
เขาเปิดแต่ว่าแต่ละโรงเรียนกองเชียร์เยอะมาก
โอ้โห
ที่แรกเอ๊ะกองเชียร์ผมเข้าไปตีสิทำไมไม่ดังอ๋อเขาเป็นคนไม่ใช่กองตะโพนแบบนั้น
กองเชียร์หมายความว่าทั้ง 3 โรงเรียนไม่ว่าจะเป็นมัธยมด่านขุนทด โรงเรียนอุตรดิตถ์โรงเรียนนวมินทร์น้อมเกล้าเนี่ยขนกองเชียร์ก็คือไม่ว่าจะเป็นพี่ป้าน้าอาลุงป้าตายายใครก็ที่ชื่นชอบโรงเรียนเขาก็ขนมา
โอ้โห เยอะมากผมว่ารอบนี้ที่ว่าคนเขาขนมาเชียร์กันเยอะเพราะอะไรไหมครับคุณผู้ชม
โอ้โห ค่ะ กำลังใจอะพี่
นอกจากกำลังใจฮะรอบนี้สำคัญนะรอบเพลงช้าถ้าเกิดใครคะแนนนำก่อนถือว่าได้เปรียบแล้ว
อ๋อใช่เหมือนว่า
เขาก็ต้องมาช่วยกันสร้างมาช่วยกันให้กำลังใจลูกๆหลานๆน้องๆที่อยู่ในจังหวัดของเขา
โอ้โหถ้าได้คะแนนนำรู้สึกมันชุ่มอกชุ่มใจ
แล้วไม่รู้ว่าวันนี้3โรงเรียนเขาเตรียมอะไรกันมาบ้างนะครับเขาเตรียม
ที่บอกว่าเยอะเนี่ย
อ่ะฮะ
เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่ามัธยมด่านขุนทดเนี่ยเขาขนอะไรมาบ้างนะคะและโรงเรียนอุตรดิตถ์เนี่ยมีกลเม็ดเด็ดพายอะไรบ้างและที่สำคัญนะคะนวมินทร์เตรียมน้อมเนี่ยเขามีอะไรดีๆมาฝากเราแง่ทางที่ดีไปชมค่ะกับโอ้โห
โอ้ โหบางกอก
มาเริ่มกันที่น้องๆจากโรงเรียนมัธยมด่านขุนทดครับนี่ครับมากันแต่เช้านะครับดูบรรยากาศครับยังหลับกันอยู่เลยครับนั่น พอตื่นขึ้นแต่ละคนก็เตรียมตัวนะครับลงจากรถแต่เอ๊ะอ้าวคนนี้ใครครับเนี่ยสลบหรือเปล่าครับน้องน้องครับ อ้าวน้องนัทนักร้องนำของเรานี่เองครับใครจำไม่ได้มาดูภาพนี้กันครับ แหมต้องบอกว่าแตกต่างอย่างสิ้นเชิงครับ
โอ้ยง่วง ขึ้นรถมาอย่างไกล100 ชั่วโมงนุ่น
โอ้โหและแบบนี้อาบน้ำหรือยังครับ
ไม่อาบเลยค่ะ
อ้าว แล้วแปรงฟันล่ะครับแปรงหรือยังเอ่ย
ใช้ได้อยู่พี่ใช้ได้
โอ้โหมีทดสอบกินด้วยครับโอ้ยน้องอย่าเข้ามาครับโอ้ยไม่ไหวแล้วไปโรงเรียนต่อไปกันดีกว่าครับน้องๆจากโรงเรียนอุตรดิตถ์จังหวัดอุตรดิตถ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเรานะครับวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนอุตรดิตถ์ครับวันนี้มีความรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเลยนะครับที่จะได้เข้าแข่งขันในรอบชิงแชมป์ of the Champ ครับในรอบนี้นะครับเราก็มีไม้เด็ดที่ ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆครับที่เรานำมาแข่งขันกันในวันนี้ครับสำหรับเครื่องแรกนะครับเป็นดับเบิลเบสครับ
นี่ครับดับเบิลเบสครับ แม่ต้องบอกว่าเสียงไพเราะน่าดูเลยนะครับ
และไม้ตายอีกอย่างหนึ่งของโรงเรียนเรานะครับก็คือปึงมางครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับว่ามีความพิเศษอย่างไรครับ
ไปกันเลยครับผม
นี่นะครับเราใช้กล้วยตากนะครับในการถ่วงเสียงเปิงมางนะครับให้มีเสียงแตกต่างกันไปครับ
แม่ต้องบอกว่าไม่รู้ว่าจะตีไปกินไปหรือเปล่าครับนั่นมาฟังเสียงกันครับ แม่ไม่น่าเชื่อนะครับว่ากล้วยตากทำให้กลองเสียงดีขนาดนี้ มากันที่โรงเรียนต่อไปครับนวมินทร์เตรียมน้อมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ๊ะทำอะไรกันอยู่ครับนั่นน้องเต้ย
อ๋อนี่เป็นการฝึกอย่างหนึ่งครับผมเป็นการฝึกทำสมาธิให้ร่างกายนะครับพร้อมในการแข่งขันครับผม
นี่เรียกว่าการฝึกแล้วครับพี่ว่านอนหลับหรือเปล่าครับ
นิ่งสนิทเลยครับ
โอ้โหดูบรรยากาศการฝึกครับ
ตอนนี้ก็อ่อนเพลียมากแล้วงั้นผมขอไปฝึกกับเพื่อนๆแล้วกันครับผม
อ้าวไปจริงเหรอครับน้องเต้ยยังไงก็อย่าฝึกสลืมไปแข่งแล้วครับน้องเต้ย นี่ครับตอนนี้กองเชียร์แต่ละโรงเรียนนั้นพร้อมแล้วนะครับผมดูครับแม่ต้องบอกว่าขนกันมาอย่างเต็มที่เอาละครับการแข่งขันจะเป็นยังไงนั้นต้องติดตามกันให้ได้นะครับแต่ตอนนี้ไปชมเรื่องสั้นตลาด